เป็นฝั่งธรรมศาสตร์ได้เขี่ยก่อนครับ เหลืองแดง ดูว่า 40 นาทีผลจะเป็นอย่างไรบ้างครับคู่นี้ ให้ ชัยวัฒน์ ออกมาหานาธานโอ้โห 1-0 แล้วครับนาธานว่าไกลมากลงพื้นไม่ทันครับ
โอ้โห สวยสดงดงามจริงๆครับ ลูกยิงลูกนี้ของนาธานอัลนาโด โอ้ทำเอาโกดังสเตเดียมกระหึ่มเลยครับ จากจังหวะตักข้ามมาจาก kick in ครับของกัปตันทีมชัยวัฒน์ลอดขาเข้าไปเลยครับ โอ้โห ยิงเด็ดขาดสุดๆจริง
เล่นกับ ทางธีรวัฒน์คืน ตัวนายอีกอมน้ำหนักยังถึงอยู่ถึง ธีรวัฒน์ ให้ไกลมาดซัดบ้างฉลับตรงนี้อ้าวตีเสมอได้ครับโอ้โห ว่าดูว่าเปลี่ยนทางของอีกอหรือไม่ด้วย 1-1 ธรรมศาสตร์กลับคืนสู่เกมแล้วครับ
โอ้โห ตีเสมอได้เร็วมากครับธรรมศาสตร์ จากไกมาที่ขึ้นมาแล้วยิง เปลี่ยนทางครับอีกอ ราฟาเอล นี่นะครับโดน
เลือกตัวทางซ้ายแม่นได้หรือว่าไหลมาอาครับจักรพัฒน์มีโอกาสที่จะขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหติดเซฟครับ
โอ้โห
ยัง 1-1 อยู่
วิ่งตัวเปล่ามาเลยนะครับเกมรับของธรรมศาสตร์มาลุมตรงนี้2คนแต่บอลแรกไม่ดีครับทำให้ต้องไปแต่งอีกรอบหนึ่งครับจังหวะยิงก็เลยกลายเป็นว่าไม่รุนแรงด้วยนะครับ
หาอิทธิชาแปะมาผ่านหน้าประตูอันนั้นใช้ตอกส้นโอ้โหลูกนี้ว่าไกลมากยังเซฟได้มาใหม่วีรพัฒน์ปั๊มหลุดเท้าข้างของกนันตชัยเอาแล้วครับ 2-1 ถ้าเหลือขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวีรพัฒน์ยังเจ็บอยู่เลยนะครับ
โอ้โห ต้องชมคนแอสซิสครับวีรพัฒน์เฉลิมพัทรกุลครับ ที่โกดังสเตเดียมนี่ครับแตะหลอกเนเน่แล้วจิ้มไปเนี่ยโดนอัดเข้ามา เป็นทางฝั่งของวีรศักดิ์นะครับที่หวดเข้ามาเต็มๆเลยแต่บอลมันมาถึงทาง
ณัฐวุฒิเรียกตัวนายขยับหาช่องยังไม่มีเบิ้ลตรงนี้หาครับตรงนี้ลักไก่แล้วครับของทางคณิสอนโอ้โห ยังจะจับวางแล้วครับยังจะจับวาง 3-1 ที่การท่าเรือทิ้งห่างออกไป
โอ้โห แม่นยำสุดๆเลยครับ เป็นจังหวะเกมรุกของธรรมศาสตร์ที่ใช้ทางไกรมาศขึ้นมาเล่น จากจังหวะเบิ้ลตรงนี้ของไกรมาศเนี่ยนะครับโอ้โหแล้วเตะนี่ลูกซ้อมเลยนะครับไม่ตกพื้นเลยครับ บอลนี่ไปซุกก้นตะข่ายเลยครับผู้รักษาประตูของท่าเรือ 3-1 แล้วครับตอนนี้ท่าเรือได้ประตูที่3แล้ว
ธรรมศาสตร์เดินหน้าใหม่ ไปมาขึ้นมาบอ วีรศักดิ์ได้อยู่ มาที่ไกลมากแล้วครับมีศิวกรเสียท่าแล้วเอาอีกหนึ่งโล่งอีกหนึ่งโล่งโล่งแล้วก็ 4-1 โดยทางกาเบรียลครับโอ้โห โอ้โหนี่ครับธรรมศาสตร์บอลไปเสี่ยงไกลมากเสียท่าเลยครับ
ไปเสียบอลกันง่ายๆในนาทีเดียวเลยครับ โอ้โหและกาเบรียล ยิงลูกนี้ มันจงเลยนะครับเมื่อไตรมาส
บอลสั้นๆวัชระโฉบโดนฉกได้โดยอีกอร์ครับธรรมศาสตร์มาแล้วเน่เน่เนี่ยไล่มาได้ 2-4 เอาแล้วครับ ธรรมศาสตร์ไม่ยอมง่ายๆ
จากจริงๆเป็นจังหวะที่ขึ้นเกมรุกไปนะครับ แต่ว่าไปเสียบอลกลางทาง โอ้ข้างหลังนี่เหลือชัยวัฒน์คนเดียวนะครับ ซึ่งก็ต้องไปคุมจิรวัฒน์ด้วยสุดท้ายเนเน่จิ้มลูกนี้เข้าไป เตะมุม
ลูกนี้โอ้ 3-4 เอาแล้วครับโดยสุพนัท เตะบุญมาเล่นง่ายๆของฝั่งธรรมศาสตร์
โอ้โห นี่แหละครับคือทีเด็ด การเล่นลูก เซตของธรรมศาสตร์ที่มีจิรวัฒน์สอนวิเชียรอยู่ในสนามนะครับนาทีเดียวกันนี่แหละครับที่ได้2ประตู โอ้โหแล้วก็ สุพนัทนิ่มสุพรรณครับ
เลือกตัวไกลเลือกที่เนเน่ เนเน่วางข้ามมาหาอีกอลูกนี้แล้วตามโอ้โหตีเสมอได้ โดยทางสุวรรณัทแล้วครับฝั่งธรรมศาสตร์กลับคืนสู่เกมเลยครับโอ้โห
โอ้โห3ประตูติดกันเลยครับ ที่ยิงได้ใน2นาที โอ้โห จากเนเน่ข้ามมาให้อากิกอโอ้โหกาเบรียลประกบห่างนิดเดียวนะครับ แล้วก็โฉบตัดหน้าชัยวัฒน์นี่ชัยวัฒน์ไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับว่าสุพนัทจะอยู่ข้างหลังตรงนั้น
คลองบอเนเน่ตักมาก็เวลาหมดแล้วครับตรงนี้
จบครึ่งแรกนะครับเกมที่โกแดงสเตเดียมครับเกมที่การท่าเรือลุ้นแชมป์ในวันนี้
โดนก้าวเบี้ยวบัง อีกอบ้าง อีกอพาตีวงหนีเนเน่ เนเน่ยกคืนมา ไม่ถึงครับโดนดักได้แต่ตรงนี้ ปั๊มแล้วเข้าทางของวัชระมาต่อตรงนี้ว่าโอ้โหไม่ได้ครับว่า จังหวะของทางชัยวัฒน์ตั้งแล้วนาธานครับที่มาแต่โดนจิ้มทิ้งเลยซะก่อน
โอ้โหเกี่ยวได้โดยวัชระแต่ว่า นี่ครับ2จังหวะที่เสียบอลชัยวัฒน์แปะกลับมาโอ้โห
โอ้ตรงนี้กาเบรียลได้โอกาสแล้วก็4-5-4ครับ เหมือนจะต้องดูว่า เหมือนจะไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้อะไรครับ
มีเสียงนกหวีดก่อนนะครับ
เป็นอย่างไรคู่นู้นไป 8-0 แล้วนะครับ
<laughs> ราคานี่ยิงสุราษฎร์ไป8-0 ไปแล้ว ได้ประตูโอ้โห
เป็นประตูครับไม่ฟาวล์ครับ การท่าเรือขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง ดูฝั่งธรรมศาสตร์ป่วยมาก
ลุ้นจบอันดับที่3 ดูว่ารอบนี้ที่การท่าเรือได้โอกาสนำอีกรอบจะเป็นอย่างไร
กาเบรียลยกแล้วเปิดมา 2-2 แซวเรื่องมาครับ 6-4 โอ้โดยนาธานแล้วครับ
โอ้โห2ประตูกับ1แอสซิสต์ของกาเบรียลครับ รับบอลจาก kick in นะครับแล้วแตะหนีเน่ๆเลย แล้วก็จุดนัดพบตรงนี้ของทางนาธานอาร์นาโดครับ ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่าย โอ้การเข้าทำที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นช่วงที่
เข้ามาในตรงนี้อ้าวครับไล่มาได้ 5-6 แล้วครับโอ้โหโดยอ้าวมานี่ครับคนนี้อีกแล้วสุวนัทมาอีกแล้วครับ
แฮตทริกแล้วครับ
แล้วต้องสุวนัทได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ครับ คนประกบเป็นกาเบรียลครับ โอ้
ข้ามมาหาหน้าทานติดแขนของทางอีกอแล้วครับแล้วตรงนี้จะคว้างขาก็จะสวนมาเราสวนมาสองคนอีกอซัด ทางเสา อ๋อที่อีกอแล้วครับ อีกอ ล็อกล้ออ้าวได้หาช่องบรรจงลงมาตีเสมอได้เอาแล้วครับธรรมศาสตร์กลับขึ้นสู่เกมอีกครั้งหนึ่ง 6-6 แล้วครับ
แต่อีกอ เหมือนจะเจ็บด้วยหรือเปล่าครับ โอ้โหดึงหลอกเกมรับท่าเรือหลงไปหมดเลยครับ หลอกทางฝั่งของทางวีรพัฒน์ หลอกอนันตชัยแล้วโอ้โหจ่อๆแบบนี้เนี่ยณัฐพงศ์ก็ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห หมดสิทธิ์ครับ แต่ว่าต้องดู ว่า
ที่จาดักมาโอกาสของทางการท่าเรือนาธานโอ้โห บอล หมดเวลาก่อนแล้วกันว่าคู่นี้เฉือนไม่ลงแล้วก็แชมป์ไปอยู่ที่ท่าข้ามแล้วครับโอ้โห
โอ้โหท่าเรือนำ3รอบที่คลองเตย แต่จบด้วยการเสมอกัน6-6ครับ